มาดื่มด่ำกับบรรยากาศสไตล์เยอรมัน อาหารและเครื่องดื่มจัดเต็ม ดูบรรยากาศสิคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้ และที่นี่นะคะคือบ้านน้ำเคียงดินรีสอร์ท ทุกคนค่ะวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้นะคะอยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะมาร่วมงานเฉลิมฉลองนะคะตู้เยอรมันแหลกนะคะต้องบอกว่าหนึ่งปีเราจัดหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะท่านใดสนใจนะคะสามารถจิ้มที่ลิงก์นะคะได้เลยนะคะท่านใดที่ชวนเพื่อนมาได้ชวนมาเลยแล้วก็มาพบกันที่นี่เลยบ้านน้ำเคียงดินต้องบอกว่าแอบกระซิบนิดนึง เขารับจำนวนจำกัดนะคะท่านใดสนใจต้องรีบๆเลยนะคะอ่ะแล้วพบกันที่นี่เลยบ้านน้ำเคียงดิน